ดูนะครับว่าลูกใหญ่ขนาดนี้นะครับจะรสชาติจะเป็นยังไง ชิมดูชิมดู สวัสดีครับ วันนี้มีของฝากจากที่บ้านนะครับ ที่บ้านปากช่องฝากอะไรมาสักอย่างหนึ่ง ทายสิครับว่าคืออะไร ใช่มะม่วงไหมครับ มะม่วงไหม ใบคล้ายมะม่วงเลยเนาะ ใบคล้ายมะม่วงมากเลย เนาะ ภาษาอังกฤษเรียกผลไม้ชนิดว่า Marian plum นะครับ ฝากกล้วยมานะครับ ที่บ้านฝากกล้วยมา แล้วก็สองสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ มันคือ แทนแทนแทน มันก็คือ มะยงชิดนะครับ ลูกใหญ่ไหมลูกใหญ่ไหม Marian plum หรือว่ามะยงชิดนะครับ สมัยก่อนเราจะรู้จักแต่มะปรางเนาะ แถวบ้านแต่ก่อน สองชนิดนะครับ ชนิดแรกถ้ารสหวานจะเรียกว่ามะปรางเนาะ ส่วนถ้าฝาดฝาดหน่อยหรือเปรี้ยวๆจะเรียกว่าฝางหรือผางนะครับ ที่บ้านจะเรียกแบบนี้เนาะ ไม่รู้ว่าบ้านอื่นเรียกแบบนั้นเหมือนกันหรือเปล่า เนาะ ดูสิครับว่าลูกใหญ่ไหมขนาดไหน คงจะหวานน่าดูเลยนะครับแทนแทนแทน ลูกนี้ก็ใหญ่ ลูกนี้ก็ใหญ่ ใหญ่มากเลย ของฝากจากปากช่องนะครับ ของฝากจากห้างห้องปากช่อง ขอบคุณเจวันนะครับ เจ้าของสวน แล้วก็น้องชายที่เก็บมาให้นะครับ คุณนัท แล้วก็เพื่อนรักนะครับ คุณครูหน่องนะครับ เห็นไหม สามคน <laughs> ทิดแดนไม่ได้กลับบ้านหลายเดือนแล้ว นะครับ ฝากกล้วยมาให้ด้วยเนาะ แล้วก็ฝากมะยงชิดมาให้ด้วย ขอบคุณมากนะครับ ทุกๆคนที่มีส่วน เดี๋ยววันหลังจะไปเก็บจากสวนนะครับ ช่วงนี้รู้สึกยุ่งๆหน่อยยุ่งขนาดไหนยุ่งแบบไม่รู้จะเรียกว่ายุ่งยังไง ยุ่งที่สุดของที่สุดนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็มีหลายลูกนะนี่ มีเป็นพวงๆนะนี่ อือหือ อันนี้น่าจะแบบ น่าจะเป็นไซส์ขนาดกลางนะครับ แบบนี้ เนาะ น่าจะไซส์ขนาดกลาง ปกติปีก่อนๆเราขาย ลูกหนึ่งประมาณ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณลูกละประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อลูกนะครับ นับเป็นลูกขายกันเลยทีเดียวนะครับ นับเป็นลูกขายเลยนะครับที่นี่ เนาะ โลหนึ่งก็ขายประมาณ โลละ สองร้ สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ แล้วแต่ใส่แล้วแต่ขนาดนะครับ นี่เนาะ เพราะว่ามันปลูกยากมากนะครับ กว่าจะได้ ปลูกยากจริงๆ กว่าจะได้ปลูกยากเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย เดี๋ยวไปล้างแล้วก็ไปชิมกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ของฝากจากฮักโฮม ณ ปากช่อง เดี๋ยวจะไปล้างแล้วจะชิมให้ดูว่ามันจะหวานอร่อยขนาดไหนนะครับ ชิมกันเลย This is Marian plum from HughomePakchong นครราชสีมา This is the season of Marian plum นะครับ นี่คือเดือนที่มะยงชิดออกลูกนะครับ ก็คือประมาณปลายเดือนกุมภาถึงต้นเดือนมีนานะครับ มีลูกปีละหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ได้มีเยอะนะครับ ปลูกยากมาก ดูแลยากมากนะครับ ที่บอกว่าทำไมราคามันค่อนข้างจะสูง เพราะว่ามันดูแลยากมากนะครับ บางปีนี่คือไม่ได้เลย อย่างปีที่แล้วไม่ได้ขายสักกระบาทเลยนะครับ ปีที่แล้วไม่ได้ขายเลยผลผลิตปีที่แล้วยาก เกิดการระเบิดนะครับ ระเบิดเกิดจากอะไร เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอากาศ กลางคืนอากาศหนาวเย็นจัดนะครับ พอตอนเช้ามาก็โดนแดดนะครับ อารมณ์เหมือน อ่าแก้วน้ำเวลาใส่น้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ มันเกิดการช็อก ผิวมะยงชิดก็ระเบิด เลยไม่กล้าเอาไปขายนะครับ เพราะมันแตก แต่ปีนี้มีผลผลิตนะครับ สนใจติดต่อทักมาได้นะ นะครับ เผื่อมีเวลาไปส่งให้ได้นะครับ นะครับ นะครับ โอเค บายบาย เดี๋ยวไปชิมกัน ชิมกัน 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 ใหญ่มากนะครับ มาชิมว่ามันจะหวานขนาดไหนนะคะ อือหือ หวานจริง เราค่อยมาหนึ่งปี ปีที่แล้วไม่ออกผลผลิตนะครับ สองปีได้ชิมครั้งหนึ่ง หวานสะใจจริงๆนะครับ ขอบคุณฮักโฮมปากช่องนะครับ ที่ส่งมาให้ชิมนะครับนั่นใหญ่มากนะครับ มาชิมว่ามันจะหวานขนาดไหนนะครับ อือหือ หวานจริง เราค่อยมาหนึ่งปี ปีที่แล้วไม่ออกผลผลิตนะครับ สองปีได้ชิมครั้งหนึ่ง หวานสะใจจริงๆนะครับ ขอบคุณฮักโฮมปากช่องนะครับ ที่ส่งมาให้ชิมนะครับนั่น